สวัสดีต้อนรับสู่ช่อง Aceto Channel นะครับ วันนี้พบกับเกมนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา ของเนื้อหาของตัวหนุ่มคนนี้นะครับ หนุ่มแว่นคนนี้นะครับ ก็ เราจะมาเล่นเนื้อหาของคนนี้กันเลยนะครับ ก็ รอบก่อนหน้านี้เราไปเล่นเนื้อหาของไอเนียสไปแล้วนะครับ วันนี้มาเล่นเนื้อหาของหนุ่มแว่นกันเลยดีกว่าครับ Let's go ครับ ไปครับ แล้วมันเรื่องอะไรล่ะเรเน่ ทำไมคุณถึงลากฉันมาที่นี่โดยแจ้งให้ทราบสั้นๆแบบนี้ คุณก็รู้ว่าฉันชอบมากกว่า ถ้าคุณไม่เรียกฉันแบบนั้น หลายปีที่ผ่านไป และฉันยังคงเดินคุณไปอย่างแรกเมื่อเรานั่งคุย กัน เธอไม่เคยเปลี่ยนเลยใช่ไหมล่ะแวน ฉันเรียกคุณแบบนั้นเพราะมันยังเป็นชื่อของคุณเพื่อน เปลี่ยนชื่อของคุณแล้วฉันจะเปลี่ยนสิ่งที่ฉันเรียกคุณง่ายมากเลยอ่ะ ง่ายแบบนั้นนะ เฮ้ย ฉันไม่เอามันกลับมา คุณเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้คุณหน้าด้านกว่าเดิม ตอนนี้ฉันรู้ว่าตั้งแต่เราแลกเปลี่ยนข้อมูลการติดต่อ เราไม่เคยได้ติดต่อกันเลยสักครั้ง ส่วนตัวแบบนั้นนะ เนื่องจากวันนี้ฉันมีเวลาผ่อนคลายจากทำงานจึงฉันจึงตัดสินใจโทรหาคุณที่นี่ และเดี๋ยวที่นี้ที่นี่พวกเราก็ นี่คุณไม่มีธุระอะไรกับฉันจริงจริงเหรอ คุณเป็นผู้ชายวงเวียนจริงๆนะ รู้ไหมเนี่ย ผู้ชายส่วนใหญ่เวลาที่พวกเขาก็แค่อยากจะคุยเรื่องไร้สาระด้วยกัน มันก็มาดื่มเหล้าที่บาร์แถวบ้านหรืออะไรสักอย่างนี่ เชื่อฉันสิ ฉันมีเหตุผลมากมายที่จะดื่ม อาจจะต้องใช้เวลาทำสิ่งนั้นในภายหลังนะ แต่ต่างจากตัวตนที่อิสระของคุณในฐานะ สปิริตแกนพวกเราก็ในรัฐบาลมักจะมีงานเต็มมืออยู่เสมอนะ และฉันไม่เคยบอกว่าไม่มีธุระอะไรกับคุณแวน คุณไม่คิดมันว่ามันเป็นงานของฉันในฐานะผู้ชายที่สงสัยว่าคุณเป็นยังไงบ้างและ ยังเช็คอินเหรอ โอ้ นั่นคือสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เหรอ ฉันก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม แทบจะไม่สามารถรักษาธุรกิจให้ล้มสลายได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ คุณก็รู้วิธีการมันไปเนี่ย คุณได้นำความช่วยเหลือมาเพิ่มเติมแล้วใช่ไหม ฉันได้ยินว่าเขาผูกพันกับ เฮเย่เช่นกันนะ ด้วยข้อยกเว้นที่ชัดเจนประการหนึ่งฉันต้องบอกว่าคุณกำลังสร้างรายชื่อ ขี้ข้าที่ซ้ำซ้อนตรงนั้นขึ้นมานะ อย่าขุดสิ่งเหล่านี้เหมือนคุณเป็นพัวระดับโลกก่อนที่ฉันจะพูดถึงพวกมันสักคำได้ไหม แต่เพื่อให้เราเข้าใจพวกเขาก็รุมเข้ามาหาฉันโดยไม่ถามพวกเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ที่นั่นเพราะฉันขอให้พวกเขาอยู่น่ะ หากฉันมีมันในแบบของตัวเองฉันก็คงบินเดี่ยวต่อไปและทุกอย่างก็จะสมบูรณ์แบบ คุณพูดอย่างนั้นแต่คุณมีสปริงที่เห็นได้ชัดเจนในก้าวของคุณเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนนะ ไม่เป็นไรที่จะบอกคุณชอบพวกเขาแวน คุณไม่ใช่เด็กอีกต่อไปไม่จำเป็นต้องเขินอายนะ หยุดปากไป เฮ้อ เฮ้อมันก็เหมือนกันกับคุณเสมอคุณและเอเลนทั้งคู่เลยนะ และฉันควรพูดอะไรไงล่ะ ถ้าไม่มีอะไรฉันคิดว่าผู้ช่วยคนใหม่ของคุณจะดีสำหรับคุณในระยะยาวนะ ความหวังของฉันคือมันจะทำให้คุณไม่ถูกล่อลวงให้ทำซ้ำสิ่งที่คุณทำก่อนหน้านี้แน่นอนว่าฉันจะกลับมาฉันกับเอเลนจะซาบซึ้งใจทั้งคู่ คุณจะไม่หยิบมันขึ้นมาเหรอ มันเป็นคงเป็นสายงานใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับมันสิ่งนี้สำคัญกว่า ตอนนี้คุณไม่รีบร้อนแล้วใช่ไหม ทำไมคุณและฉันอยู่ที่นี่สักพักล่ะ อย่างน้อยก็จนกว่าเราจะดื่มกาแฟเสร็จคุณสามารถสั่งของหวานได้ หากต้องการ มันจะเป็นการรักษาของฉัน ฉันรู้สึกใจกว้าง คุณกำลังบอกฉันว่าอะไรอะ พูดต่อไปตามปกติและอย่าดูตื่นตระหนัก นี่จะต้องเป็นดูเหมือนพัฒนาที่ธรรมชาติอย่างสมบูรณ์แบบ ใช่เขากำลังคุยกับผู้ชายคนนั้นที่เรามีข้อมูลของเราอยู่ เอาล่ะฉันจะติดต่อคุณอีกครั้งนะภายหลัง ดูเหมือนเขาจะออกเดินทางแล้ว ฉันคิดถูกหรือเปล่าเนี่ยที่เป็นคนที่เข้าเฝ้าดูอยู่และไม่ใช่ฉันเหรอ อย่างแท้จริงสัญชาตญาณของคุณตรงประเด็นเลย ถูกต้องไม่มีปัญหาที่นี่ดำเนินการกับสิ่งต่างๆเช่นเดิมที่เราวางแผนไว้เลย นี่คือเหตุผลที่คุณโทรหาฉันที่นี่จริงๆไม่ใช่เหรอ ไม่จำเป็นต้องอารมณ์เสียขนาดนั้น มันไม่ได้เกี่ยวกับฉันเลย ฉันก็อยากได้ยินจริงๆว่าคุณจะเป็นยังไงบ้าง เออ ฉันไม่ได้บอกว่าฉันเสียใจ ชื่อของเขาคือฮิลเบิร์ต เขาเพิ่งได้รับว่าจ้างจาก CIE ซึ่งมาร่วมงานกับเราเมื่อ1 ปีครึ่งที่แล้วน่ะ นั่นทั้งหมดที่เขาดูแน่ๆทำตัวเหมือนคนที่ไม่ค่อยสดไปกว่านี้มากเหรอ ผู้สยามเขากำลังทำอะไรอยู่ ฉันกำลังตามหานักวิเคราะห์คนหนึ่งของเอเจนซี่เองเหรอ บอกว่าเขาเพิ่งเริ่มใช้ CAD ไม่ใช่อาชีพนั่นเอง เขาเคยทำงานให้กับจักรพรรดิกองข่าวกองทัพบนน่ะ หนึ่งในพวกของเอเบรอนเหรอ ที่ผ่านมาต้นสังกัดของพวกเขาเพิ่งได้รับปรับครั้งใหญ่ไม่ใช่เหรอ ถูกต้องแล้วเมื่อไอรอนบัตหายใจจากผ้าและสงครามสิ้นสุดลง เขาบอกว่าเขามองจักรพรรดิในฐานะสาเหตุที่หายไปนะ ดังนั้นเขาจึงมาอยู่เคียงข้างเรา และใจดีพอที่จะส่งข่าวกรองเกี่ยวกับการก่อตั้งแผนกข่าวกรองแห่งใหม่ของเอโรบอเนียนให้เรานะ เขายังคงรักษาสัญญาของเขาที่นั่นเช่นกัน ตัวแทนสองเท่าเหรอ เขาตราบเท่าที่คนส่วนใหญ่ใน CIE มีคนกังวลนะ เดี๋ยวคุณก็บอกฉันว่า ใช่ เป็นไปไม่เป็นไปได้ว่าเขาเป็นตัวแทนสามคนน่ะ เขาไม่ได้แปรพักตร์ไปข้างเราจริงๆ วัตถุประสงค์ที่แท้ของเขาคือการรับข้อมูลเกี่ยวกับเราและขัดขวางการดำเนินงานของเราน่ะ ทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้คำสั่งของเลสเตอร์ อารันเดสที่แผนกใหม่ ฉันเคยได้ยินชื่อนั้นมาก่อน มีชื่อเสียงว่าเป็นไอ้เจ้าเล่ห์จริงๆ คุณกำลังบอกฉันว่าไม่ว่าไอรอนบัตจะจากไปแต่เขาก็ยังเป็นคนที่น่าเกรงขามและยังคงเป็นหัวใจสำคัญของปฏิบัติข่าวกรองของพวกเรานะ สายลับเกือบทั้งหมดนี้เราส่งไปที่เอเรโบนาตั้งแต่สงครามสิ้นสุดลงแล้ว หรือพูดจาหวานๆให้เข้าร่วมกับแถวแทน ในช่วงไม่กี่ครั้งที่ผ่านมาเรามีไข่บนใบหน้าเยอะมากพอเขาแล้ว เอาละสำหรับข้อมูลสักครู่หากคุณรู้จักเขามาพอแล้วนั้นหมายความว่าคุณต้องทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหม ถูกต้องด้วยการให้เขาเห็นฉันกับคุณเราหวังว่าเราจะทำให้เกิดความขัดแย้งเล็กน้อยในตัวเขาเองเพื่อขายข่าวกรองนะ ถ้าโชคดีเขาจะกลายเป็นเจ้าหน้าที่ที่สี่เท่าที่ทำงานเพื่อผลประโยชน์ของเราไม่ว่าเขาจะรู้ตัวหรือไม่ตามก็ตามนะ เขาจะพูดได้มันก็น่าจะสนใจมากที่จะเห็นอะไรที่เคลื่อนไหวต่อไป เป็นของคนไร้กาจะเป็นนะ ฉันจะไม่โกหกจะข้ามเรื่องไร้สาระแบบดับเบิลดับเบิลทั้งหมดนี้ที่คุณกำลังทำให้ฉันหัวหมุนเลยล่ะ แล้วเฮ้ยให้ฉันออกไปจากความโง่ของคุณสงครามข่าวกรองฉันไม่อยากให้เกี่ยวอะไรกับเรื่องไร้สาระนั่นเลย ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องทำงานหนักขึ้นเลยนะ ฉันบอกคุณแล้วว่าคุณสามารถสั่งอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เมนูของหวานไปข้างหน้าเลือกสิ่งที่คุณชอบมันจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะ จะพยายามจัดสินบนฉันนะไอ้พวกซาดิสหน้าซื่อใจคบเอ้ย
今後ともせいぜい利用させてもらうぞ。
โอเคครับก็จบไปแล้วครับกับเนื้อหา ผู้ชายคนแว่นนะครับต่อไปเนื้อหาต่อไปจะเป็นเนื้อหา ของรอบดึกนะครับแล้วก็รอบดึกมันมีทั้งหมด2คนแต่เดี๋ยวจะทำแยกมาให้นะครับ ก็วันนี้ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับไปเจอกันคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายครับ